เป็นผู้จัง
เป็นผู้ใหญ่
จ้า
ดิเขาไปแน่นเขาให้เป็นพ่อดิ
เออ
เอาว่าวันนี้ก็ไงนะ
ครับเอาว่างให้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ผู้น้อยๆนึง
<laughs> ฮะ
ไม่ได้ยอมมันดำธรรมชาติจังหวะเลย
เย้
ไปอยู่วิเชียนมือนั่นยังก็ปันนี่มาบันนี้รอก็ก็
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> สงสัยมาถึงอากาศบ้านเฮามั้ง
นอนนอนแต่ยอมนอนนอน
เป็นตายูค่ะตัวนี่เนาะแม่
นี่ดี ลูกไผ่
นี่ก็แม่นลูกชายดิ
แม่
เนี่ยนี่แหละลูกใต้สุดรักสุดหวงเล่าเลย
เอ๊ะคือผู้งามแต่ละบักหลา
อย่าย่องมันจริง
นี่แหละผู้ใดก็บอกได้ ต้าวหยองต้าวหยอง
มันจริงกินเขาว่าแซ่บ
ไปกินหมูกระทะยัง
งั้นเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาฝากแล้วยังไม่ได้กิน
ใช่ยังนั่งข่าวกระจายอย่างนั้น
แต่ยองเดี๋ยวให้น้องกินข้าวน้ำแม่มา
เนาะ
เร็ว
<laughs>
เอา
ก็อยากได้
มา
อีหยังวะ
ไอ้ป้ามันได้บ่
พี่การบอกว่า
เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่บ่จังไหนค่ะ
เดิน นี่ละเพื่อนจ้าง
ครับ อัน อันนี้กับผู้ละช่วงไหนใต้บอกแม่แล้วช่วงไหน
ที่คุยกันว่าเท่าไหร่
โอ้เอา
ก่อนล่ำเข้าไหม
เอาก้อนเอาเอาก้อนเปิดวงบ่
ครับมันไปยาวตลอด
จ้ะ มันจังค่อย
โอ้จังบ่ขาดตอนนั้น
แม่น
ได้ครับ
อันอันอันให้ให้วาเลยเด้อพาวาเลยเด้อ
เดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บ่มีผู้พาวาเด้
เดี๋ยวพวกคุยกันนายกกันแล้วจะมาในตอนไหนเปิดงานน่ะ
อ๋อครับ คือเปิดงานกับ
เพราะว่าเขาอันนายกเลือกตั้งอบจพอดีทีนี้ยากครับ
โอ้แม่แม่แม่ครับครับ
กินเหล้าก็ไม่ได้
ครับ <laughs> คะแนนออกไป
ยัง
อ๋อ
ก็แน่นมา
รอรอประกาศคะแนน
ครับเธอนายกที่ขึ้นแดงกับบุญหลังเที่ยงคืนบุญหลังพวกอ่ะ
แล้วแล้วตังนี่เฮ็ดจังไดนี่จ้ะ
ครับครับ เอาแม่สะดวกจังไหนก็ได้ครับเอา
จ่ายเลยแล้ว
จ่ายเลยก็เอาเลยแล้วอันใต้รับเงินน้ำแม่เนี่ย ครับเอา ที่ขายเพิ่นนับ
ตังมานับตังมา
ทอดไข่มาแล้วทอดไข่กินก่อนเนาะ
นับแล้วเจ้า
แม่กินข้าวแลงเลยบ่แม่
กินแล้วล่ะ
อิ่มบุญถึงเฮ้ยเฮ้ยอิ่มบุญ
อันบ่ยิ้มเนาะกินข้าว
กินข้าวจังอิ่มแม่นบ่
อิ่มอยู่เออ
อันว่าอันเหลืออยู่สองแสนเก้าเนาะมาจำไปหาหมื่นแล้ว
ถึงแม่นที่ไหนบ่
เรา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 เป็นคนละงาน
นี่เนาะ
ทำมือจะยากจน อย่าไปยากมานำบ่
มีผักกระเดาพร้อม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแซ่บ
เออ
นับเอา
กินกินลาบบ่มีผักกระเดานี่ก็ยัง
เออแม่นแม่น
โอ้ยบ่บัวบอกเนาะเดี๋ยวมาให้อยู่บ้าน
หืม
หลายๆ
มีกระดาษอยู่
แต่คือว่าอยากเห็น ต้าวหยองอ่ะ ว่าบ่หยองในโทรทัศน์เนี่ย
อ่า
มันเบิ่งแน่ตอนนั้นก็ยังผู้ใหญ่ใหญ่เนาะ
ผู้คนอ้วนบัดมาบัดนี้แต่ผู้น้อย
โทรศัพท์มันโทรศัพท์มันมันไล่ขวางมาเลยเฮ็ดให้ป้อม
เบิ่งรายการนั่นนั่นรายการหมอลำไอดอล
ครับผม
ไอ้ดอน
เขาเจ้าแต่งให้เป็นคู่
ขนาดเพิ่นรูปร่อมันออกยังนั่น
เนี่ยยังยังยังหนานี่บักยายคือจะผู้เฒ่าเนี่ยเออ
<laughs> มันข้างในมัน
มันก็เป็นน้ำโทรทัศน์คือว่าล่ะเนาะ
ทุกคนอันเขาอันเขากล้องแล้วนี่เป็นทุกคน
เออแม่นอยู่เขากล้องละเฒ่าเด้อ
ครับ ครับ
มาเบิ่งตัว
ใช่หลายๆ กินของกันได้อพี่น้องเด้อ แล้วอากอนยังไม่รายงานตัวมาครับหูแต่ว่าไปหาหมอ บอกตอนไหน ไม่คุยกันแล้วแต่เพียงแต่ว่าตอนเย็นเป็นยังไงบ้างก็ มากินข้าวเด้อ น่าจะ สวัสดีครับ <laughs> มากินข้าวลูกมากินข้าวด้วยกันนะ สวัสดีลูกสวัสดีครับ อยู่ปอได้แล้วเนี่ย
เอาไป
อนุบาลสาม
เก่งกันเนี่ยเนี่ย
อืม
เอาโจดีเนี่ย นะ ขอบคุณครับพี่ทำยังไงขอบคุณครับ
พ้นพลาดจะไหม
ไปมั่วนะลูก
ครับ ได้เท่าก็นี่เหรอ ภาพในเบิ้งอยู่บ่อทีวีก็ได้ ภาพในเบิ้งอยู่บ่อบ่
เบิ่งสูงเมื่อเดือมาแล้ว รอดแล้วเด็
<laughs>
แล้วเขาบอกแกด้วยวิญญาณ
เอาแค่นั้นแหละเขาจะเป็นก้อนไปเรื่อย
ไปไปผู้ใหญ่เป็นไฟ
เรตติ้งดีเรตติ้งดีเป็นไอ้พวกที่สามสาม
เจ็ดอยู่ที่ไหนบุ
โอ้โหได้ลืมโทรศัพท์เลย
วันนี้งานอุทิศส่วนกุศลนะครับ
มาแล้วเอามาแล้วจ้า
เฮ็ดบุญหาไผก่อนแม่ เฮ็ดบุญหาผู้ใดก่อน
หาพอหา
เราเราไปเราไปได้โดนหรอปะ
ไปได้ปีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ปีพอดีหมอรับมาจองไว้อ่ะ
เดี๋ยวกฐินเฮ็ดไปที่นี่
ฮะ
กฐินบ้านเฮ็ดเป็นบ่
เออ
วันนี้แจกข่าวความ <laughs>
ฮะ บอกว่าถึงมาหัวนั่นเลยเกิดเป็นที่ทำตุ่มบ้าน สองคนเนี่ยวะเธอจะรู้ไงวะ
มายิงเขาลูกมา กินเป็นบ่เขาอ่ะ ฮะ
ยังกิน
ได้ลาบ ปลาดุกยังยังอยู่กับขวดหนู ปากก็เหรอฮะ ปากก็เหรอทูบอ่ะ
อธิษฐานไปละ
อันนี้
อธิษฐานเหรอจ้า คอยคิดเรียนตลกว่ะ แต่ว่าคิดออกแล้วเหรอวะ
วิวิผีกระสือ
ที่จะไปคิดยากเขาเรียนแบบง่ายๆแบบ
ผีกระสือไปแล้ว
เมื่อค่อยว่าเมื่อค่อยเขาทุกคนเขียนมือกันเลย
มีตัว
เขาได้ชั่วมือชั่วมือนะ
รู้ว่า เป็นดีหลายๆก็มาคิดยากแต่เมียคิดเรียนตลกมา
เป็นนี่เป็นนี่เกี้ยกับผู้เดียวเนี่ย แต่ตลกเกี้ยกับคนต่างประเทศเด้
พี่น้องเอ้ยกดดันค่ะเอาก้อนปีใหม่
อันนี้เป็น
ตลกเรียงใหม่
เรื่องไม่เรื่องนี้ครับน้องเอาคนที่หัวกันแบบ
มีใครได้บ้างครับ
พ่อพี่ตะเว่าดักนี่ล่ะพูดเลยบอกว่า
ว่าแบบแบบกันกันกันยึดจับเลยนะ
กินข้าวกับยังล่ะพ่อ
ครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกกินแล้วปลากินของหวานกับเขาอ่ะ กินผลไม้กับเขา
มะพร้าวฝาด
มะขามหวาน พี่น้องเขาว่าฝากมัน มีของน้ำผมบุหรี่พ่อหรือเบอร์
วันนี้วันพระนะคะ
วันนี้วันขอพร
ขอได้มาถวายหลวงปู่จะได้หนึ่งเรื่อง
อันนี้เป็นของผมเองนะครับ
นี่ลูก นี่ ปูฤาษีเงินล้านนี่
มีรูปหมูด้วย
เนี่ยปูฤาษีเงินล้าน
<laughs> ข้างหน้าเป็นของพี่แด้วข้างตรงกลางวิแบตที่เบิร์ดแล้ว ต้องรอดูว่าแบตจะหมดไหมครับ เออ อ้าว คือยังแบตสิเบิดนี่นะ แบตเดียว แบตเดียวเปอร์เซ็นต์เดียว ถ้าใครยังไม่ได้นะคะจะเข้าไปลุ้นกันในบ้านไลน์อีกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย รู้มันหลายอย่างทางบ้าน
อ๋อไปที่แม่นว่ะ
ออกผู้ใดเนาะ ตั้งแค่ไหนขอจากเลยเนาะ โอ้ฤาษี
ผมว่าพิฆเนศ
รู้ป่ะ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ครับอันเทเขาเวสสุวรรณ
แบตสิเบิดแล้วครับถ้ามันดับเดี๋ยวผมไลฟ์ใน TikTok
พระเป็นบ่สนับสนุนในการเล่นหวย
เอาผมไปตั้งผมไปตั้งหน้าปูเบียร์
ฮะ ขอขอขอกับปูเบียบ ปูกันยังปูกันไปหาบัตร